เฮ้ยพอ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 โอ้โหประวัติเองเยอะเหลือเกินเนี่ยเมื่อไหร่เขาจะได้ฟังเพลงวะเนี่ย
ฉันเตรียมมาห้าเพลงฉันเล่นจบไปแล้วจ้ะ
อ๋อจบหมดแล้ว แรงแรงแรงจบแล้ว มัวแต่ฟังตลกเทินเลยอ่ะกูลืมฟังเพลงเลยอ่ะ
สนุกใช่ไหมล่ะ
อุ้ย
ไอ้ลูกสาวคนเล็กของแม่จันเนี่ยนะ ก็ดูมันตลกตลกกันนะ อืม
อีเรียม สงสัยเองงจะไม่ได้คะแนนแล้วล่ะ
เออนี่แล้วแม่แรมเนี่ย เล่นดนตรีไทยอย่างเขาได้หรือเปล่าล่ะ
เฮ้ย อีเรียม ในเมื่อเองไม่ได้คะแนนแล้วก็ ตัดคะแนนพี่สาวเองซะเลย
พี่แรมจ๊ะ เชิญทางนี้หน่อยจ้ะ
เอาซะหน่อยไหมเล่า
มาเถอะจ้า
อืม
เออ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 แม่
มีอะไรเรียม ต่อไปพี่แรมจะร่วมโชว์ด้วยจ้ะ
เร่งเร่งเร่ง
อะไรของเองให้เรียม พี่แรมไม่ต้องกลัวหรอกนะพี่แรมอ่ะเก่งจะตายทำได้ทุกอย่าง เพลงนี้ดนตรีไม่ต้องจ้ะ
ปล่อย
และบทเพลงต่อไปก็คือเพลงลาวดวงเดือน ให้เกียรติทำดนตรีประกอบโดยพี่แรม พร้อมนะจ๊ะ โอ้ละนอ ดวงเดือนเอ่ย เอ้าพี่แรมดนตรีประกอบล่ะ
อืม
แบบ จึงโป๊ะจึงจึงโป๊ะอย่างเงี้ย อ่ะเอาใหม่นะ โอ้ละนอ ดวงเดือนเอ่ย พี่มาวาวรักเจ้าสาวคำดวง โอ้ดึกแล้วเนอ พี่ขอ ลาลวงอกพี่ เป็นห่วงรักเจ้าดวงเดือนเอ่ โอ้ละนอ ดวงเดือนเอ่ย พี่มาเว้ารักเจ้าสาวคำดวง โอ้ดึกแล้วนอ พี่ขอลาลวงอกพี่เป็นห่วงรักเจ้าดวงเดือนเอ่ย
โอ้โหโอ้โหสุดยอด สุดยอดจริงๆ ไม่น่าเชื่อเลยโอ้โห